สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาบัดนี้มาบัดนี้สาวต้อยพากินยำเด้อค่ะเด้อ
มาพี่น้ำไปไปไปก่อน
มานึงนี่กินบักม่วงถาดนี่บัดนี้ยำถาดนี่เนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ามากินยำนำกันจ้า
มันไม่กิน
สาวต้อยจะโชว์ยำแล้วนะคะ
เนี่ยมันพอแล้วว่าให้มันกินเลย
โชว์กินยำเนาะค่ะเนาะ
อืมเอาเข้าไป
มาเด้อจ้าที่เก่าเวลาเดิม กินบักม่วงไปเมื่อกี้บัดนี้กินยำต่อเลยจ้า มาเด้อจ้าบัดนี้มามาบัด กินยำนำกันเลยจ้า
เอาหัวเราะ
เอาเตียงกะล่มเพราะเตียงโอ้ยเตียงกะห่างพี่น้องซะว่าบ่มีผู้ชาย นายแห้งเตียงก็ได้ผู้ใดสิซ่อมเตียงมาเมื่อนั้นน้ำตาหนักขึ้นติต้อยเมื่อจังใด
น้ำหนักขึ้นสี่กิโลแต่พัดแต่พัดโควิดเข้ามา
โควิด โควิดเข้าจะว่าเตียงหักพี่น้องนั่ง
น้ำหนัก น้ำหนักขึ้นสี่กิโลเดี๋ยวเรียกบัดนี้ มันคุยซุปเปอร์เขียเด้อบัดนี้โอ้ยตายตายตาย
น้องแมว
สวัสดีจ้ามามามาบัดนี้พี่น้อง มากิน
ลงมือมานี่
แม่มีหอดกล้องเขาหน่อย เขาหน่อยข้ามแม่
เห็นกับบัดนี้
นะเห็นเต็มๆเลย
เดี๋ยว
สาวต้อยว่าย่านบ่ได้เขากล้องเห็นข่อยบ่นี่นะยังคุยหยังน่ะซุปบะเขือ
ซุปเปอร์เกียร์ค่ะซุปเปอร์เกียร์ มึงเคยเกียร์ได้
อืม หมาพักไส้นะจ๊ะอืมแซ่บยับ
มาก็ใส่ แก
หมาพักไส้หลายหลายเว้นนี่พี่ต้นต้อยหมาพักไส้หลายหลาย อืม ยกปากขึ้นนะไปหัน
ปลาก็สุกน้ำ เอาซุปเปอร์เกียร์ได้จ้านี่ปลาปลาทอด ปลาแห้งแซ่บแซ่บ
อืมแห้งทอด
มื้อใดข่อยก็มาแล้วเขาเที่ยงแต่น้ำเพิ่น ข่อยอยากอายเพิ่นว่าล่ะน้ำหนักก็ขึ้นสิบกิโลแล้ว
เดี๋ยวว่าเตียงหักไหมพี่น้อง แล้วต่อยถึงแก่แล้วเตียงหัก
อืม ที่ ไปใส่ สั่นไม่เก่าจะไปเอาหนึ่งไม่ได้ไปเอา
แซ่บยังก่อน
เอาข้าวโพด
อืม
มันถ้าไม่กลับเอาข้าวโพด
แมนเด่นบ่มันนั่น
แม่
ใส่หมูหลายผลก็ว่าบ่แซ่บ
เอา อืม อืมแซ่บกระดอง หมาเขาใส่ยังน้อยกันพี่น้องเก็บอยู่สวนเนี่ยแหละหมาเขาใส่
มึงเด้อ อืม มึงเด้อข่อยสิคุยให้เบิ่งเนี่ย เอาทำน้ำแน่ อืม ผักเกษตร ซุปมะเขือเพ่น แซ่บครับ อืม ซุปมะเขือพี่น้อง
ดึงหูออก
อืม คำเขาซ้ำกำปั้นนี่เด้อค่ะ
เบิ่งหมากผักไส้จ้าพี่น้องเจ็บมากมาหนึ่งนี่ฝนตกใส่เสมอเมื่อเช้าก็ตกนะ กิน
แซ่บครับเด้อ จะได้เรียนเนาะน้ำหนักที่ลด เอาไม่เด้อแต่ตังทาก็นี่ก่อน ทุเรียนบ่ได้ตังทาอยู่ๆบ่มีเวียกเลยเห็นหยังก็คือพ่อ กับอันบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
นี่บ่ได้ตั้งท่า